สวัสดีค่ะ พบกับพี่ฝนในรายการราชพฤกษ์ Classroom กันอีกแล้วนะคะ น้องๆ คะ เราได้ทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าการขาดธาตุอาหารของพืชนั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันค่ะ ว่าการปรับปรุงบำรุงดินเพื่อเพิ่มธาตุอาหารของพืชนั้น จะมีวิธีทำอย่างไร พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ตามพี่ฝนมาเลยค่ะ การแก้ปัญหาการขาดธาตุอาหารของพืช มีขั้นตอนหลักๆ คือ สังเกตลักษณะอาการ วิเคราะห์ดิน และวิเคราะห์เนื้อเยื่อพืช จากนั้นหาแนวทางการจัดการปรับปรุงดิน เพื่อเพิ่มธาตุอาหารแก่พืชในดิน การเพิ่มธาตุอาหารพืชในดิน เราสามารถทำได้โดยการใส่ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารของพืช ซึ่งนอกจากจะเป็นการเพิ่มปริมาณธาตุอาหารในดินแล้ว ยังช่วยในการปรับปรุงดิน ให้พืชสามารถดูดธาตุอาหารไปใช้ได้ดีขึ้น การปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยมีหลายวิธี ได้แก่ 1. การปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยแร่ธาตุ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ปุ๋ยแร่ธาตุที่ได้จากหินและแร่ธรรมชาติ คือหินฟอสเฟตและแร่ซิลไวท์ เช่น ปุ๋ยโพแทสเซียมเป็นต้น กลุ่มที่ 2 ปุ๋ยแร่ธาตุที่ได้จากการผลิตโดยวิธีการทางเคมี เช่น ปุ๋ยแอมโมเนียซัลเฟต ปุ๋ยทริปเปิลซูเปอร์ฟอสเฟต เป็นต้น ปุ๋ยแร่ธาตุทั้งสองกลุ่มนี้จะช่วยเพิ่มปริมาณธาตุอาหารในดิน ตามระยะเวลาที่พืชต้องการ เพื่อนำไปสร้างการเจริญเติบโตและผลผลิตได้ทันความต้องการของพืชนั่นเองค่ะ 2. การปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ได้แก่ ปุ๋ยหมัก ใช้เพื่อเพิ่มหรือยกระดับปริมาณอินทรีย์วัตถุในดิน ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้ดีขึ้น ทำให้ดินมีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชมากยิ่งขึ้น ปุ๋ยคอก ใช้เพื่อปรับปรุงโครงสร้างของดินให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ทำให้ดินมีการระบายน้ำและอากาศได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มความคงทนของการจับตัวเป็นเม็ดดิน และเป็นแหล่งอาหารให้แก่จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในดิน ปุ๋ยพืชสด ได้จากการไถกลบพืชปุ๋ยสดในขณะที่ยังเขียวสดอยู่ลงดิน นิยมไถกลบในช่วงออกดอก ปล่อยทิ้งไว้ให้ย่อยสลาย 7-14 วัน จะให้ธาตุอาหารและอินทรีย์วัตถุแก่ดิน แล้วจึงทำการปลูกพืชหลักที่ต้องการ ปุ๋ยพืชสดที่นิยมปลูกได้แก่ พืชตระกูลถั่วชนิดต่างๆ เช่น ปอเทือง ถั่วพร้า ถั่วพุ่ม ถั่วมะแฮะ และสโนแอฟริกัน โดยควรเลือกปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ดังนี้ สโนแอฟริกันเหมาะสำหรับปลูกในสภาพพื้นที่ลุ่ม ดินมีการระบายน้ำได้ไม่ดี ปอเทือง ถั่วพุ่ม ถั่วพร้า และถั่วมะแฮะ เหมาะสำหรับปลูกในสภาพพื้นที่ดอน ดินมีการระบายน้ำและอากาศได้ดีค่ะ คำศัพท์น่ารู้วันนี้ Soil improvement S O I L I M P R O V E M E N T S Soil improvements แปลว่าการปรับปรุงดิน Compost C O M P O S T Compost แปลว่าปุ๋ยหมัก Green manure G R E E N M A N U R E S Green manure แปลว่า ปุ๋ยพืชสด การปรับปรุงบำรุงดิน เป็นแนวทางการแก้ปัญหาการขาดธาตุอาหารในพืชอีกแนวทางหนึ่งนะคะ เป็นการจัดการดินให้มีสภาพเหมาะสมสำหรับการเพาะปลูก อาจมีรายละเอียดในการปรับปรุงบำรุงดินที่แตกต่างกันออกไป ในตอนหน้าพี่ฝนจะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน โดยใช้ปุ๋ยชีวภาพ และการปรับปรุงบำรุงดิน โดยใช้วิธีการไถกลบตอซัง อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ